สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน At Dead of Night ในตอนที่ สาม นะครับผม ล่าสุดเรารู้นะครับผมว่าเอมี่นะครับผมเหมือนจะมีปัญหากับจิมมี่แล้วก็โดนเอาน้ำมันสนราดใส่ตุ๊กตานะครับ แต่เผามายังไม่รู้นะครับ ที่แน่คือตอนนี้เอมี่
Is anyone there?
ไม่อยู่ที่ห้องเล่นเกมนะครับ หมายความว่าจากเขาเรียกว่านิมิตที่เราเห็นนะครับ เหมือนเอมี่จะย้ายไปอยู่ชั้นหนึ่งแทนนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปที่ชั้นหนึ่งนะครับ เอ๊ะนี่ใครมาเล่นกับไบเน็ตหน้าจอก็ไม่ได้มาดูมืดๆไงก็แล้วแต่นะครับผมอธิบายให้คนเข้าใจก่อนนะครับ ชั้น ground กับชั้น lower ground จิมมี่ลงมาไม่ได้ และอีกที่หนึ่งก็คือบันไดหนีไฟนะครับ เป็นจุดที่จิมมี่เข้ามาไม่ได้นะครับผมตรงนี้ซึ่งเราสามารถที่จะขึ้นทางบันไดหนีไฟก็ได้นะครับ เกิดแค่ชั้นเดียว หรือถ้าเกิดเราเจอจิมมี่แบบประชันชิดเนี่ยหนีเข้าบันไดหนีไฟก่อนเขาจะไม่ตามมานะครับ อ่าแต่ก็ไม่น่าออกไปเหมือนกัน <laughs> เอาเอาเป็นว่างั้นกูไปตรงอื่น อุตส่าห์จะมาคุยว่าเออมันอาจจะดักเอาหน้าลิฟต์กูเปลี่ยนมาทางที่แทน มันก็ดักเรา โอเคครับ ที่สำคัญเกมนี้ไม่รู้ว่าคนดูจะชอบกันไหมมีบางคนเออมีบางคนนะครับ บอกว่าดูแล้วปวดหัว เพราะว่ายืนอยู่เฉยๆนะครับ จอมันสั่น เอาเป็นว่าพยายามเรียนรู้และปรับตัวนะครับ <laughs> รู้แค่ว่าเด็กนะครับผมย้ายไปอยู่ชั้นหนึ่งละ แล้วก็ต้องตามเข็มทิศนะครับ ว่าเขาอยู่ห้องไหน จากจุดนี้ไปตามเข็มทิศเลยครับ โอเค จิมมี่หอยหลอดมา มันชื่อ Jimmy Hall นะครับ แต่ผมเรียกจิมมี่หอยหลอดแล้วกันแต่เหมือนจะชี้ไปทางนี้แฮะ โอเค เราไม่รู้ มันอยู่แถวนี้แฮะ ผมไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนเสียงก็อยู่ข้างหลังนะครับ เอ๊ะมันชี้ไปทางนู้นนะ มันอยู่แถวนั่นแหละ มันอยู่แถวนั่นแหละ เข้าห้องก่อน เข้าห้องก่อน มันอยู่แถวนี้แน่นอนครับ มันอยู่แถวนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นหลบก่อนแป๊บหนึ่งหลบก่อนแป๊บหนึ่งโอเค ขออนุญาตนะครับ ใช้กระจกส่องดูก่อนว่าชัวร์ใช่ไหมเรื่องราวที่เราจะไปต่อนะครับผม โอเค มาครับ หลักการทำงานของกระจกนะครับ ต้องอยู่ในพื้นที่ที่สลัวนะครับ เช่นหน้าประตูห้องด้านในนะครับ หรือไม่ก็ห้องครัวนะครับ โอเค เรารู้แค่ว่าเด็กสาวยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ห้อง หนึ่งศูนย์เก้า โอ้ชี้ชัดแสดงว่ามาถูกทางนะครับ เพราะนี่ก็ หนึ่งศูนย์หก นะครับ ผมเดินมานิดเดียวก็ถึงแล้ว ดูทรงน่าจะ progress อย่างว่องไวนะครับ โอเค หนึ่งศูนย์เก้า กูออกไปเลี้ยวขวารอบนึงก็ได้ถึง แต่ปัญหาคือมันก็ดักอยู่แถวๆนี้นะครับ อ่ะลองส่องนิดนึง ไม่รู้มองโลกในแง่ดีไปไหม แต่มันก็ไม่น่าเดินมาทาง อ่าเช็ด แล้วกูจะออกไปยังไง เขาไปทางขวา ผมต้องไปห้องหนึ่งศูนย์เก้า ห้องหนึ่งศูนย์เก้าอยู่ทางขวา เอาเป็นว่าผมอยู่จนกว่าเสียงมันจะเงียบแล้วกันนะครับ สรุปแล้วจิมมี่ไม่ใช่ warp แบบ spawn ตามหัวมุม เขา roam ไปเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่เราอาจจะไม่เห็น เราอาจจะเห็นตอนแบบเขา standby ได้แค่หัวมุมนะครับ จากมุมกล้องที่เขาล็อกเอาไว้ แต่จริงๆเขาไปทั่วเลย โอเค เขายังไม่เจอเราเสียงที่เขาพูดแสดงว่าก็แค่บัฟเฉยๆว่าเห็น แต่จริงๆไม่เห็นหรอก ถ้าเห็นเข้ามาละ เอ๊ะ เสียงเดินยังไม่ไปอีกเหรอ โอเคสรุปแล้วเดินกลับไปทางซ้ายครับน่าจะปลอดภัยแล้วครับถ้าเรารู้คนนี้ปุ๊บเราก็สามารถเลี้ยวขวาได้โอเคถ้ามันไปทางซ้ายงั้น เราออกไปทางขวา วัดดวงกันตรงนี้เลยละกัน ไป หนึ่งศูนย์เก้า ไม่ใช่ทางนี้ โอเคเจ็ด แปด เก้า เก้า โอเค แม่งเอ้ยน่ากลัวชะมัดหนึ่งศูนย์เก้าอ่ะมาถึงละ เข้าไปในห้อง แล้วผีเด็กอะ เอ๊ะ เด็กอยู่หนึ่งศูนย์เก้าไม่ใช่เหรอ เว้ยเชี่ย อ๋อ ตุ๊กตาโดนเผา หุยระบบการนำเสนอมุมกล้องนี่มันน่ากลัวจัดเลย สรุปแล้วผีเด็กอยู่ที่นี่นะครับ ปัญหาคือผมล็อกห้องไม่ได้ด้วยสิจะทำยังไงเดี๋ยวหมุนสามรอบ เผื่อมันจะมีอะไรแปลกๆโผล่มาไม่มีนะครับงั้นได้เวลาละ Turn on the device แสดงว่าเอมี่อยู่ห้องนี้แน่นอน
Is it Amy?
ดูซิว่าเอมี่สามารถคุยกับเราได้ไหม โอเคครับต่อไปผมรู้แล้วครับว่าเอมี่ถูกเผาตุ๊กตาที่ห้องนี้นะครับ งั้นความเชื่อมโยงต่อไปก็คือว่า จะเชื่อมโยงกับอะไรดีน่าจะเป็นอันนี้นะครับผมความเชื่อมโยงเรื่องของขวดน้ำมันสนแล้วก็ไฟแช็กก็ต้องไปที่ตรงนี้ก่อน
I saw you holding a toy on fire.
ฉันเห็นว่าหนู กำลังถือตุ๊กตาที่ไฟลุกอยู่เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
What happened?
เออเฮ้อมือของหนูพองหมดเลยอ่ะมันเจ็บมากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะไปบอกใครดี ถูกไฟเผาที่มือครับ แล้วก็มีดาบสักอย่างขึ้นมา เอ๊ะตัวละครตัวใหม่นะครับที่หน้าไม่คุ้น ต้องมูฟไปที่ชั้นสองแล้วครับ ชั้นหนึ่งมีดาบ ชั้นสอง มีคน เอ๊ะ
Is someone there?
มีใครอยู่ไหมเอมี่ เอมี่ย้ายไปแล้วครับ ผมต้องไปผมมีดาบอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าเอมี่ไม่อยู่ครับแสดงว่าต้องขึ้นไปชั้นสองแล้วนะสิหรือเปล่านะครับเหมือนจะไม่อยู่แล้วครับแสดง ว่าต้องขึ้นไปชั้นบนนะครับไปไปหาวิญญาณในชั้นบนต่อครับชั้นสองผมยังไม่ได้ถือโอกาสขึ้นไปแบบจริงจังนะครับเพราะว่าขึ้นไปแล้วภาพมันก็มืดครับเพราะฉะนั้นอ่ะกลับไปที่ลิฟต์ให้ไวที่สุดนะครับเรามีเบาะแสแล้วครับ
Is someone there?
ไป คราวนี้ปุ๊บฟังเสียงดีๆทางออกเป็นวันเวนะครับเพราะฉะนั้น เสียงคนหายใจฮะ เขาบอกให้สังเกตเงาตรงปลายทางดีๆ เสียงเหมือนคนสะอื้นเลย เสียงเด็กเหรอ
Who's there?
ตอบไหม ต้องไปหาเสียงสินะ เสียงเหมือนไปทางนี้นะครับ ผมตามเข็มทิศไปนะครับ แสดงว่าผีเด็กอยู่แถวนี้ครับ เอ๊ะ ห้องนี้เหรอ แต่จิมมี่ไม่มีเสียงแล้วนะครับ ไม่มีแบบไม่มีแล้วนะครับ เขาขึ้นไปชั้นสองนะครับ แน่นอน อย่างน้อยเราก็สบายใจไปหนึ่งนะครับ แต่อย่าชะละ เชยมันยังไม่ไป จะถึงแล้วอีกนิดเดียว บอกแล้วไงจิมมี่ ว่าเธอทำแบบนี้ไม่ได้ เธอนี่มันนิสัยแย่ที่สุด กูรู้แล้วมึงอยู่ห้องนี้ มา หนึ่งศูนย์สองใช่ไหม เอมี่ อย่าทำให้น่ากลัวสิว่า คนมันกลัวนะเฮ้ย ฉันละเกียดมุมกล้องแบบนี้จริงๆ มันไม่อาจควบคุมมันได้ดั่งใจเลยอ่ะ อ่าโอเคครับที่แน่ มันยังอยู่อะเสียงเสียงมันยังอยู่นะครับไอเสียงจิมมี่เนี่ย มันไม่ได้ไปไหนเลย แต่ที่แน่ครับ เหมือนเอมี่ตะโกนใส่ห้องฝั่งตรงข้ามนะครับ และขวดไออินซูลินมันชื่ออะไรนะครับ ไอไอยาคลายกล้ามเนื้อนะมันมันคืออะไร แล้วมันยังไงกันแน่ ถามดิ
Is it Amy?
เอมี่ใช่ไหม โอเค ยังอยู่นะครับไปเชื่อมโยงข้อมูลกันต่อนะครับ ถามต่อไปว่า
I saw you outside a room.
ฉันเห็นเธออยู่หน้าห้อง อะ
Something frightened you.
เหมือนอะไรกวนใจเธอคืออะไรงั้นเหรอ
What was it?
เอ่อฮะ หนูแค่พยายามจะมาหาหมอน่ะ แต่ว่าจิมมี่เอาแต่สั่งให้หนูอยู่เฉยๆไม่ยอมให้เข้าไป หรือแบบไม่ไม่ให้ไปหาหมอ โอเค ถ้างั้นต่อไปผมสามารถเชื่อมโยงของได้แล้วนะครับ เรื่องของตุ๊กตาที่ไฟไหม้ อ๋อเพราะว่ามือเจ็บ มือเจ็บ เลยมาหาหมอ อันนี้ผมลองเชื่อมโยงคำถามนี้ดูนะครับ บอกว่าที่เอมี่พยายามมาหาหมอ แต่ว่าจิมมี่พยายามขู่ไม่ให้เข้าไปหา ผมลองจิ้มให้แบบว่าจิมมี่โชว์ดาบขึ้นมาแล้วไม่ชอบเลย หมายถึงเอาดาบขึ้นมาขู่หรือ เปล่า
When you said you needed a doctor, but Jimmy threatened you to stay,
ที่บอ กว่าต้องไปหาหมอ แต่ว่าจิมมี่ขู่อะ
does that have anything to do with what you said about the sword?
เกี่ยว อะไรกับดาบหรือเปล่า ใช่ ใช่ เออเขาดึงดาบมาจากกำแพงน่ะ มันดูคมมากเลยอ่าฮะ เขาบอกให้ว่าเขาบอกหนูว่าอย่าไปเล่าให้ใครฟัง เขาสามารถทำให้เลือดหนูหยุดไหลได้ ต่อไปคือชั้นหนึ่ง แล้วก็น่าจะเป็นเหล้านะครับที่ใส่แก้ว โอเคครับ ถ้ากับผมจะยังไม่ขึ้นไปชั้นสองแล้วกันครับ ผมรู้สึกว่าชั้นหนึ่งยังมี puzzle บางอย่างที่น่าต้องเคลียร์แล้วก็เก็บก่อนนะครับ เจียแน่ครับ ต้องตามหาเด็กผู้หญิงให้ครบนะครับ หาหาให้เจออีกครับ แล้วก็มีเบาะแสใหม่นะครับผมที่จิมมี่บอกกับเอมี่นะครับว่าสามารถที่จะช่วยห้ามเลือดได้ อาจจะเกี่ยวกับผ้าคีริ้วเปื้อนเลือดนะครับ แต่ตอนนี้เอมี่หายไปละ
Is someone there?
ต้องไปตามหาเอมี่ต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ในคลิปสองถือว่าผมเสียเวลาในการสำรวจโดยที่ progress ไม่เดินหน้าครับ แต่พอเป็นคลิปนี้ด้วยความที่แบบเรามีเบาะแสครบหมดแล้วนะครับ ก็จะวิ่งกันได้ไวหน่อย ต่อไปต้องหาชั้นนี้อีกว่าเอมี่อยู่ที่ไหนนะครับผม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเกิดผมส่องกระจกผมอาจจะสามารถรู้แน่ๆว่าคือห้องอะไร อ่ะ คุณลองอีกรอบหนึ่ง <laughs> มีหินต้องใช้ให้เต็มที่นะครับ จะได้รู้นะครับผมว่าเบาะแสต้องหาคืออะไรกันแน่ เด็กสาวที่ร้องไห้ครับเหมือนเดิม ตามด้วย อ่าฮะ ห้องหนึ่งหนึ่งสองนะครับ แหมบอกไปเลขห้องเลยครับ ง่ายขึ้นเยอะ ห้องหนึ่งหนึ่งสองนะครับ น่าจะเป็นที่ที่เด็กคนนี้อยู่ กับผู้ชายหน้าตาแปลกประหลาดครับ เหมือนจะมีหนวด หนึ่งหนึ่งสอง ที่ชั้นสอง ชั้นสองผมเห็นคนต่างกันสองคนแล้วนะครับ เบาะแสอยู่ตรงโน้น ปัญหาคือต้องไปที่หนึ่งหนึ่งสองก่อนนะครับ ให้มั่นใจว่าเอมี่อยู่ในห้องนั้นแน่ๆครับ เราค่อยโรมนะครับ ไปชั้นอื่นกัน หนึ่งหนึ่งสอง อย่างนั้นเหรอ โอเค เอาเป็นว่าไปลุยครับ ออกไปแล้วไปให้ไว หันขวา แล้วพุ่งทะยานไปเลยแมกนัม อ่า ไม่ใช่ทางนี้สิ เสียเดินกำลังมาละ โอเค หนึ่งหนึ่งสอง ใช่ไหม ไม่ใช่ทางนี้ครับ ไปอีก อ่า หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง อ้าย โชคดีที่จำเลเอาได้บ้า คลิปสองที่เล่นช้านะครับ มันช่วยให้เราแบบฟูมฟักมาในนี้ได้ หนึ่งหนึ่งสอง อ่ะ โอเค กูจะหมุนจนกว่าอีเวนต์จะเกิด ว่าละ เอมี่ เธอกินอะไรน่ะ แล้วก็ที่มือมีผ้าสักอย่างด้วยครับ โอเคครับ เราเห็นว่าเอมี่กำลังดื่มบางอย่าง แต่น่าจะเป็นอะไรที่แย่มากๆครับ โอเคครับ หลังๆนี่เจอเอมี่บ่อย แต่ก็ยังไม่ชินสักทีนะครับ ระบบเหมือนดูหนังผีเลยอะหันหลังไปรู้ว่าข้างหลังมีผีอยู่แต่ก็ต้องหันน่ะ แล้วแบบ มันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดจะมัดอะ แต่ก็มีขวดเหล้าอยู่ในห้องนี้ ที่แน่ครับ แสดงว่าใครสักคนให้เอมี่กินเหล้าครับ เพราะว่าห้องนี้มีเหล้าอยู่ มันมีเบาะแสอยู่ โอเค เพราะฉะนั้น เอาแล้วนะ โอเค ถามหน่อยสิว่าเขาดื่มบางอย่างแย่ๆ
I saw you drinking something. You didn't seem to like it.
เห็นดื่มบาง อย่างอะดูเหมือนจะไม่ชอบนะ
What was it?
มันคืออะไรเหรอ เอ่อ เด็กผู้ชายบอกฉันว่ามันคือยา แต่รสชาติแย่มากๆ มันคือยา งั้นการเชื่อมโยงก็คือดื่มเจ้านี่กับเหล้าแอลกอฮอล์นะครับ วิสกี้ เชื่อมโยงดู สิ
When you said the medicine tasted horrible,
ที่บอกว่า เออ ยารสชาติ
does that have anything to do with what you said about the whiskey bottle?
แย่ หมายถึงขวดวิสกี้ที่เห็นในห้องหรือเปล่า บางทีนะ เขาแต่บอกให้ฉันดื่มอ่ะ รสชาติมันแย่มาก และสักพักหนูก็รู้สึกแปลกๆผมจะใช้แบบฉันกับหนูสลับกันนิดนึงครับเพราะว่าผมสรรพนามผมยังไม่ค่อยแม่น โอเคครับ ตรงนี้ สักอย่างเลือนลางนะครับแต่ว่าเอมี่มูฟไปแล้วครับ เหมือนเบาะแสตรงนี้ครับจะหมดไปอ่ะได้เวลาหินจ๋า <laughs> ไปที่หน้าห้องเข้าแสงสลัวสลัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับโอ้ถือว่าเล่นไวแล้วเนี่ยต่อไปครับอ่ะ บอกกูที <laughs> กระจกวิเศษเอ๋ยบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีอ่ะบอกเลขห้องมาเลยกูได้เดินหน้าต่อไว ว่าผมวิ่งสำรวจจนครบแล้วนะครับเก็บไอเทมครบหมดแล้วเหลือแค่ว่าถ้าเป็นชั้นสองต้องวิ่งใหม่ โอเค ชั้นสาม โอเคครับ กับ ผู้ชายมีหนวดหน้าตาแปลกๆชั้นสองมีประเด็นชั้นสามมีประเด็น เงาบางอย่างไว้ที่ชั้นสองครับแต่คนหน้าตาแปลกๆไว้ชั้นสาม แสดงว่าชั้นนี้ผมว่าคอนเทนต์น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะครับได้เวลาเปลี่ยนชั้นละโอเคเพราะฉะนั้นเสียงน่าจะ ปลอดภัยไม่มีเสียงอะไรเพิ่มเติมนะครับปะได้เวลา ขึ้นไปชั้นสองนะครับ โอเค เอาสิ come on come on เร็ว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  เฮ้ย intense จัดเลย intense จัดเลย อย่าจิมมี่ อุตส่าห์บอกว่าไม่โดนตีแล้วไงคลิปนี้ โอ้โหระบบการหนี น่ากลัวสุดติ่งเลย ว่าละ เรากับมันเดินเจอกันพอดี กดลิฟต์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 เร็วเข้าเข้าไปให้ไวเลยเดี๋ยวขอไปพักหายใจที่ ground floor ก่อนนะขอไปที่ ground floor ก่อนขอไปที่ ground floor ก่อน ขอลงไปพักหายใจครับ เดี๋ยวขึ้นแน่ชั้นสองนะไม่ต้องห่วง เอาเป็นว่า อ่ะ เดี๋ยวออกมาหายใจก่อนที่เราบอกนะครับว่าชั้น ground floor จิมมี่ลงมาไม่ได้นะครับแล้วก็ lower ground จิมมี่ลงมาไม่ได้เหมือนกันส่วนชั้นนี้นะครับอย่างที่เรารู้กันดีว่ามีทางมืดๆนะครับไอเทมอาจต้องให้ครบมั้งหรือไม่ก็ต้องเปิดไฟนะครับเพื่อให้ เอ่อทางมืดๆนะครับมันสว่างขึ้นมาได้ต่อไปครับมาขึ้นหน้าต่อชั้นสองมีประเด็นครับที่แน่ผมรู้แล้วว่าจิมมี่อยู่ชั้นหนึ่ง ต้องเป็นลุ้นว่าชั้นสองมันขึ้นไปหรือเปล่า โอเคครับผมตีโจทย์ว่ามันยังไม่ขึ้นก่อนละกันอาจจะมองโลกในแง่ดีเกินไป แต่ชั้นสองมีประเด็น ยังไม่ออก มันอยู่มันคงไม่โผล่มาตรงหน้า มันอยู่ครับเอาดิกูไม่ออกอ่ะ เอาดิกูไม่ออก เอาดิมา <laughs> วัดใจกันอย่างเงี้ยจิมมี่มันชอบตีจากข้างหลังครับ ขึ้นมาชั้นสามก่อน เชี่ยโอ้โหมุมกล้องแค่หันแค่หันหน้าลิฟต์ก็กลัวมันจะโผล่มาละอ่ะเดี๋ยวไป reset แป๊บนึง reset เผื่อมันจะไปตรงอื่นก่อน อ่ะ แต่ละชั้นแม่งบรรยากาศไม่น่าไป กูรู้แน่ว่าชั้นนี้มีผี ไม่เอา เสียวหันมาแล้วเจอผีปกติผมไม่กลัวผีนะแต่พอมุมกล้องก่อนเนี่ยผมเลยกลัว แสดงว่าเป็นเสียงปกติครับไม่ใช่เสียงจิมมี่ เลี้ยวขวา ทางมืดใช่ไหม โอเคครับแต่ว่าเข็มทิศทำงานแล้วครับเข็มทิศชี้ไปในทิศทางที่ควรจะเป็นแล้วครับ โอเค ที่แน่ครับ ลองเข้าไปดูใน store ก่อนสิ เป็นหลบก่อนนะครับให้มัน reset ก่อน มันอยู่ปะวะเสียงมันป๊อกป๊อกป๊อกเคาะไม้กับกำแพงอ่ะ อ่าถ้าเกิดมันสามารถชี้ห้องได้เป็นห้องไหนมันจะย่นเวลาได้เยอะเลยนะครับ อาจจะรำคาญตอนผมเปิดไอ้นี่หน่อยนะครับแต่ว่า ถ้ามันช่วยได้มันจะดีมากเลยนะ สองหนึ่งเจ็ดกับสองหนึ่งแปด สองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งแปดวงกลมไว้เลย แต่ปึ๊กปึ๊กปึ๊กไม่รู้คืออะไรนะครับ ลองดูก็ได้วะ คืออะไร สองหนึ่งเจ็ด โอเค อ่ะเข้าไปก่อนไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน โคตรเกลียดเลย เอ๊ะ ก็ไม่มีนี่ นั่นคืออะไรอ่ะ ถ้าไม่เสียงมันใกล้ขึ้นนะ ผมต้องยืนยันให้ได้ก่อนว่าเสียงเคาะคือเสียงอะไรครับ เนี่ย มันมีบางอย่างอยู่ครับหรือไม่ก็ต้องไปหาห้องที่มีผีนะครับห้องที่เข็มทิศชี้ไป มันใกล้มากเลยนะชั้นนี้ แต่เสียงมันไม่ได้เข้ามานะครับ มันเหมือนมาจากทางขวาด้านหน้าเนี่ยยังเยื้องไปทางเนี้ยครับ มันไม่ได้เข้ามาใกล้ขึ้นกว่านี้ หรือมันเข้าอ่ะวัดดวงไม่รู้ว่าเจอไม่เจอถ้าเจอก็สักหน่อยแล้วกันคลิปนี้ยังไม่โดนตีเลย ขอเป็นของขวัญให้กับ viewer ที่น่ารักหน่อยแล้วกัน สองหนึ่งแปดอ่ะมองเข้าไป ทะลุเข้าเลย โอเค ห้องนี้ต้องมี something อย่างแน่นอน อ่า มีกระจกด้วย กูเปิดเก๊ะก่อนแล้วกัน โอเคครับ deadlock deadlock ที่ยังไม่เคยใช้เลยใช้ไม่เป็น อ่า ต้องล่อมันเข้ามาในห้องใช่ไหมแล้วเราจะล่อมันเข้ามาในห้องยังไงอะ ผมยังไม่เข้าใจเลยครับ งั้นต่อไปต้องออกไปตามเข็มทิศนะครับ เอาวะ ลองดูครับเข็มทิศไปทางไหน ผมจะลองวิ่งตามเลย ไปทางขวา ไฟกระพริบบอกว่าจะเป็นปรากฏการณ์ทางวิญญาณนะครับ ให้ตามไปได้ เลี้ยวขวาไป เฮ้ ม่านมันปิดอยู่นะ เอ๊ะ ตรงไปเลี้ยวขวาเหรอ ชั้นนี้มันสั้นมากครับ แสดงว่าไม่มีใครอยู่นะครับ ปัญหาคือมีม่านกันอยู่นะครับ ทางไปไม่ได้ เอ๊ะ มึงอยู่หน้าห้องเหรอ อ๋อ มึงอยู่ตรงนี้ อ๋อ เราเข้าไปข้างใน จิมมี่
I'm Doctor Bose.
ผมคือดอกเตอร์ โบส
I'm just here to have a little chat, okay?
ฉันมาคุยกับเธอเล็กน้อยเนี่ย
Thank you, Jimmy. I won't be
ขอบคุณนะจิมมี่ ไม่นานหรอก เราเข้าไปไวเกินไป อ๋อ ก็ว่าทำไมเสียงมันอยู่ตรงหู แล้วก็กลัวหูไปแนบประตูแล้วมันก็อยู่หน้าห้อง ว่าแล้ว ผี ฉันจะหมุนสามรอบ ให้โอกาสเธอออกมา รอบที่หนึ่ง ได้ต่อไปดูชี้ดูไหมรอบที่สอง รอบที่สาม เอ๊ะ ผมไม่ได้ให้คนดูนะครับ ผมให้กับไอผีจิมมี่อะไรพวกนี้ อ่า ไงก็แล้วแต่
Is anyone there?
โอเคมีใครอยู่ไหม อุ้ยเสียงผู้ชายครับ ผีตนใหม่ วิญญาณตนใหม่ครับอืม
What's your name?
คุณชื่ออะไร เมื่อกี้ชื่อดรโบส ดรโบส อ่า ผมเป็น clinical psychiatrist What clinical psychiatrist หมายถึงจิตแพทย์เหรอครับ เหมือนจะเป็นแบบคลินิกจิตแพทย์ หรือว่าแพทย์ทางจิตอะไรพวกนี้นะครับ ว่ากันไป มารักษาอาการจิตไม่ปกติของจิมมี่แน่เลยครับ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้น งั้นเราต้องถามว่า
I saw a man knocking on a door there to help.
เห็นคนเคาะประตู หาจิมมี่อ่ะ
Who was it?
ใครงั้นเหรอ โอเคครับ ของผมเองแหละ อ่าฮะ ผมได้รับการติดต่อจากโรสแม่ของจิมมี่ ให้ผมมาคุยว่าจิมมี่แปลกๆเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าแฮแฮร์วี่เหมือนจะค่อนข้างไม่ค่อยไว้ใจกับสิ่งที่เออจิมมี่เป็นอยู่หรือสิ่งที่จิมมี่พยายามสื่อสารหรือคิดอยู่ในหัว ภาพในหัวสินะ ความเชื่อมโยงอย่างนั้นเหรอ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นผมยังไม่แน่ใจว่าเชื่อมโยงอะไรได้ มันต้องมีสักอย่างหนึ่งที่เชื่อมโยงกันได้ ผมลองเชื่อมโยงถึงไดอาซิแพมไหมครับ
Where did the bottle of diazepam come from?
เออ ขวดไดอาซิแพมนี่มาจากไหนเหรอ มันช่วยในการรักษาและก็บำบัดคนบางจำพวกได้ ถ้าอย่างนั้นผมลองถามเกี่ยวกับผ้าเปื้อนเลือด สิ
Why is there a blood-stained cloth in one of the drawers?
ทำไมถึง มีผ้าคีริ้วเปื้อนเลือดอยู่ในลิ้นชักด้วย มันเป็นของผมเองล่ะ ผมเก็บไว้ในกรณีที่ผมต้องการอะไรสักอย่างเป็นหลักฐาน ลองถามว่ารู้จักอะไรกับเด็กสาวในชั้น ใต้ดินไหม
I saw a girl in the basement crying.
อ่าฮะ
Who was she?
รู้ไหมว่าเป็นใคร น่าจะเป็นลูกสาวของแขกในโรงแรมมั้ง เหมือนจิมมี่จะทำตัวกับเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค
Who drew those violent pictures?
แล้วรู้ไหมว่าใครเป็นคนวาดภาพรุนแรงรุนแรงที่เราเคยเจอมา จิมมี่ เขาวาดภาพเหล่านี้ จิมมี่เป็นเด็กหัวรุนแรงที่วาดภาพเหล่านี้ตกลงเป็นผีสิงหรือว่าเขาเป็นเจ้าของโรงแรมอันนี้กันแน่ หรือจริงๆเขาเทคโอเวอร์โรงแรมมาจากเจ้าของเก่าแล้วก็มาสวมรอยเนียน อาจจะไปได้ทั้งสองอย่างนะครับ งั้นถาม น้ำมันสนกับไฟแช็กแล้วกัน
I found a bottle of turpentine and a lighter.
อือฮึ
What were they for?
รู้ไหมว่าน้ำมันสนกับไฟแช็กคืออะไร ไปถามจิมมี่เองน่าจะดีกว่า ด็อกเตอร์โบสรู้ทุกเรื่องไม่เหมือนกับเอมี่ที่ส่วนใหญ่จะ I don't know แต่เขามีคู่มือนะครับที่แนะนำบอกไว้ว่าพยายามปฏิบัติกับวิญญาณให้เหมือนกับเขาเป็นหนึ่งใน human being คนหนึ่งที่เคยมีชีวิต อย่าก้าวร้าว อย่าดุดัน อย่าว่าเขาเยอะ เพราะเกิดเราไม่ให้ความร่วมมือกับวิญญาณ วิญญาณก็จะไม่ให้ความร่วมมือกับเรานะครับ
Who does the sword belong to?
และรู้ไหมว่าดาบเป็นของใคร เห็นจิมมี่เอามาเล่นอยู่นะ ก็คิดอยู่ว่าอันตราย
I saw the little girl, Amy, holding a toy on fire.
ฉันเห็นเอ่อเอมี่ อ่ะถือตุ๊กตาที่ไฟลุกอยู่
What happened?
เล่าให้ฟังได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น มือของเด็กสาวคนนั้นถือว่าพองเละเทะมากเลย แต่จิมมี่เอาแต่หัวเราะเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก คิดว่าแกล้งกันอย่างนั้นเหรอ โอเค หรือว่าน่าจะเป็นอันนี้แน่เลยครับ คุณหมอมาหาจิมมี่เพราะรู้สึกว่าจิมมี่มีอาการแปลกๆจากภาพวาดที่ดูรุนแรง
When you said Harvey was worried about Jimmy's mind,
ที่บอกว่าฮา วีน่าจะเป็นผู้ปกครองนะครับห่วงเรื่องจิม
does that have anything to do with what you said about those violent pictures?
มี่ หมายถึงเกี่ยวกับภาพวาดที่ดูรุนแรงหรือเปล่า ใช่ ใช่รู้สึกเหมือนเขามีนิสัยแปลกๆน่ะ ทีแรกผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากจนกระทั่ง ผมเริ่มรู้แล้วว่าเขาไปไกลกว่าที่ผมคิดไว้มากๆ อ่า เชื่อมโยงกันนานกว่าจะเจอนะครับ เป็นเด็กที่มีความคิดแปลกๆและมีความรุนแรงอยู่ในตัว ชั้นหนึ่ง มีบางอย่างอยู่แล้วคุณหมอก็ไป ไม่อยู่แล้วสินะ
Is someone there?
โอเคครับ คุณหมอย้ายไปชั้นหนึ่ง ชั้นนี้ห้องมีเท่านี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สิ เก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ save เกม ผมอัดมายาวมากนะครับ เกือบจะชั่วโมงแล้วครับ เดี๋ยวอันนี้พักประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ เป้าหมายต่อไปของผมคือต้องลงไปชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อไปหาวิญญาณของคุณหมอนะครับ ให้เจอครับ แล้วก็ต้องขึ้นไปชั้นสามด้วย เพราะว่าเสียงผู้หญิงร้องเพลงน่าจะเป็นเอมี่ ตอนนี้ถ้ากับชั้นสองผมคิดว่าน่าจะเคลียร์ครับ ผมต้องขึ้นไปชั้นสามไปคุยกับเอมี่ต่อ แล้วก็ลงไปชั้นหนึ่งเพื่อไปคุยกับหมอต่อนะครับ นี่คือสิ่งที่คิดไว้ และนี่คือ At Dead of Night ในตอนที่สามนะครับ ใครดูแล้วชอบกันฝากกดไลค์คนละทีคงจะไม่เสียหายเลยนะครับ เกิดใครอยากบอกอยากคุย เชิญที่คอมเมนต์ด้านล่างครับตามสบายอย่าสปอยกันพอใจนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย เจอกันในคลิปที่สี่นะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ